สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะคะ หัวข้อคนลักษณะแบบไหนที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ที่ฐานแล้วก็เลือกกองไพ่แล้วก็ไปฟังคำทำนายค่ะ กองหนึ่ง กองสอง กองสาม กองสี่ กองห้านะคะ คนแบบไหนจะติดต่อมาหาคนกองหนึ่ง อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนที่เคยจบไปแล้วติดต่อมานะคะ คนกองที่สอง อาจจะเป็นคนที่เขา มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่า เป็นแฟนของคุณนั่นเองที่ติดต่อมานะคะ คนกองที่สาม อาจจะเป็นคนที่ นิ่งนะคะ เงียบนะคะ เอ่อ ที่ที่คุณแบบยังเก็บเขาไว้ในความรู้สึกก็ได้นะคะ ที่จะเป็นคนที่ติดต่อมาหาคุณ หรือว่าเป็นคนขี้หึงนะคะ ก็ได้ที่ติดต่อมาหาคุณนะคะ คนกองสาม ต่อไปกองที่สี่นะคะ คนลักษณะแบบไหนจะติดต่อมาหาคนกองสี่จะเป็นคนที่แบบ เจ้าเสน่ห์เจ้าสำราญ รูปร่างหน้าตาดีหล่อนะคะ ติดต่อมาหาคุณ อายุอาจจะไม่ต่างกันมากนะคะกองกองสี่ คนกองที่ห้า อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเอาแต่ใจเหมือนเด็กนะคะ ติดต่อมาหาคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ